สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ FC ทุกๆ ท่านด้วยนะครับ วันนี้นับว่าโชคดีมหันต์เลยนะครับ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ ได้มีพระอาจารย์สองรูปมาจากจังหวัดสุรินทร์เนาะ มาถึงบ้านเลย ตั้งใจมาหาน้องอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะเลยนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ว่า FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนี่มีทุกระดับนะครับ ตั้งแต่เด็กๆ นะ คนแก่ ผู้ใหญ่เนาะ คนเฒ่าคนแก่ คุณตาคุณยาย แม้แต่พระภิกษุสงฆ์เนาะ อาจารย์เกจิชื่อดังหลายๆ รูปเลยนะครับ ที่ให้ความเมตตาเอ็นดูน้องเนาะ วันนี้ก็เช่นกัน พระอาจารย์สองรูปมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตั้งใจที่จะมาหาน้องอุ๋งอิ๋ง และก็ได้มอบเงินเนาะ ให้เป็นขวัญถุงเนาะ และบอกว่าให้มีโชคนะครับ แล้วก็วันนี้บังเอิญนะ น้องอุ๋งอิ๋งแต่งตัวสวยเชียววันนี้ <laughs> ปกตินี่จะแต่งตัวกับโปโลอยู่บ้านธรรมดาธรรมดาเนาะ วันนี้ช่างบังเอิญเหลือเกินเนาะ ฟังแล้วขนลุกนะครับ เมื่อพระอาจารย์เนาะ ท่านบอกว่าอุ๋งอิ๋งนี่คือนางพญานะครับ เหมือนกับบรรดาอาจารย์หลายๆ องค์เลยนะครับ ที่ทักทายอุ๋งอิ๋งว่าเป็นนางฟ้าน้อยเนาะ เป็นเจ้านางกลับชาติมาเกิดเนาะ บรรดาเกจิอาจารย์หลายๆ ท่านเลยที่สายวิปัสสนาเนาะ ทักน้องอุ๋งอิ๋งว่าเป็นผู้มีบารมีกลับชาติมาเกิดเนาะ วันนี้ก็เหมือนกัน พระอาจารย์บอกว่านางพญาถึงกับขนลุกเลยนะครับ เนี่ย มาถึงบ้านเลยเนาะ บางคนเนาะไม่มีบารมีนี่ ไม่มีพระเข้ามาหาเลยนะครับ นี่แสดงว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่มีบารมีมากมายเลยนะครับ มีพระมาหาถึงบ้านเลย จะมีดาราศิลปินสักกี่คนครับ ที่มีพระมาหาถึงบ้าน มาโปรดถึงบ้านเลยนะครับ นี่ก็แสดงว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่มีบารมีเนาะ แล้วก็พระอาจารย์ก็ได้บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเวลาทำการแสดงหน้าเวที น้องสวยงามสง่านางพญาเนาะ ถึงว่าแล้วครับ เวลาน้องออกมาหน้าเวทีทุกครั้งนะครับ บรรดาพ่อๆ แม่ๆ FC นี่ ต่างก็มีความสุขจดจ้องมาที่น้องเสมอเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องยกเลิกกระทันหันนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกไม่หยุดเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะตั้งเวทีได้เลย ทางเจ้าภาพก็เลยสั่งยกเลิกนะครับ สำหรับคืนนี้ดำดงที่จะมารับเชิญของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็คงต้องยกเลิกโดยปริยายเนาะ ท่ามกลางสายฝน ยิ่งช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วแหละนี่ ก็ได้เห็นเนาะ FC ท่านหนึ่ง ในช่องของพ่อยุทธแม่ติ่งอะ นั่งติดฝนอยู่เนาะ แม่ติ่งก็ได้เข้าไปสัมภาษณ์เนาะ เข้าไปสัมภาษณ์ก็เห็น FC ท่านนี้ เป็นผู้ใหญ่แล้ว กอดรูปน้องอุ๋งอิ๋ง <laughs> กอดรูปน้องอุ๋งอิ๋ง แปลว่ามันเป็นความเชื่อของ FC ท่านนี้เนาะ เป็น FC ผู้ใหญ่เนาะ มีความเชื่อว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ สามารถช่วยให้ FC ท่านนี้ขายของดีขึ้น อันนี้มันเป็นความเชื่อเนาะ มันเป็นบารมีของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามใจ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร แต่ว่าแม่ FC ท่านนี้ท่านบอกท่านเชื่อของท่าน เนี่ยมันเป็นความที่ว่าศรัทธานะ เป็นความศรัทธา แล้วก็มีหลายๆ แม่ FC หลายๆ ท่านเลยนะครับ ที่ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งนี่ แล้วสามารถประสบความสำเร็จดังที่ใจหวังนะครับ บางคนก็ถูกหวย นี่มันก็เป็นเรื่องที่แปลกอีกอย่างหนึ่งนะครับ จนน้องอุ๋งอิ๋งนี่ถูกคนแซวเลยนะครับ <laughs> ดราม่าว่าไม่ต้องมาร้องเพลงแล้ว <laughs> ไม่ต้องมาเป็นหมอลำแล้ว ไปเป็นเจ้าแม่ใบ้หวยไป <laughs> มีดราม่าขึ้นมา ก็นับว่ามันเป็นความรักความเมตตาจากบรรดาแม่ๆ FC เนาะ ที่ให้ความรักความเมตตาต่อน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ความศรัทธาเนาะ อย่างนี้มันก็บอกกันไม่ได้นะครับนะ มันประจวบเหมาะกับที่พระอาจารย์ทักทายว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นนางฟ้าน้อยกลับชาติมาเกิด น้องคือเจ้านางน้อยแห่งเมืองขุขันธ์เนาะ อันนี้เป็นความเชื่อ อันนี้มันก็แล้วแต่คนเนาะ